สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินน้ำสูตรผมและเป็นเทคนิคผมนะครับมาดูกันว่าเราจะได้น้ำอะไรในเซเว่นครับไปกันครับ
ไปเร็วเร็วเร็ว ไปไปนอนกินน้ำ ไป ไปเลือกน้ำก่อน ไหนครับ
มาเราได้แล้ว เราจะมาลองแบบ
เอาอะไรบ้างครับ น้ำ อะไรอีก ไป ไปซื้อน้ำแข็งกันเลยไหนได้อะไรครับ
นี่ นี่นมชมพู
ไป
ปางช้างด้วยนะ
ต่อครับลุง
ปางช้างหลวงทุกคน
ไปน้ำแข็ง แก้วใหญ่เลย สดนะครับ พอพอก่อนพอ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  ไป ใส่นมครับ มีกรรไกรด้วยกรรไกรก็มี
ไม่เป็นไร ผมกินด้วย ผมเปรี้ยว
จับดีๆนะ ไหนตัดให้ใหญ่อีกก่อนโต๊ะ
ฮะ
ตัดใหญ่อีก ตัดมากๆใหญ่ พอพอก่อนพอก่อน เอามานี่เอาชิมชิมชิมก่อนชิมก่อนชิมนะชิมน้ำมันอ่ะ ชิมน้ำ เอาชิมน้ำก่อน เร็ว วันนี้น้ำอะไรนะครับหมู
เฉาก๊วย นมเย็น
กับอะไรนมเย็น เป็นไง
อร่อย
นมน้ำผึ้งอ่ะอร่อยนะทำไมไม่เอานมน้ำผึ้ง นมน้ำผึ้งเฉาก๊วยอ่ะ นมหมีอ่ะ มาครับขึ้นมา จับแก้วขึ้น จับแก้วขึ้นเลย จับแบบมือจับ เออ มาชิม เป็นไง แก้วแก้วมีขนาดเท่าไหร่ยี่สิบสองออนเท่าไหร่ แก้วบ่อน้ำแข็งยี่สิบสองออนเท่าไหร่
แปดบาท
แก้วสามสิบสองออนบ่อน้ำแข็ง
สิบบาท
แล้วหมูเอาแก้วไหนคะ
หืม
แล้วหมูเอาแก้วไหน
สามสิบสองออน
โอ้โหชุดใหญ่เลยเหรอ เป็นไงรสชาติ
อร่อยอ่ะ
อารีวิวหน่อยพูดให้ฟังหน่อยครับ
มีความ หวาน พูดไม่ออกอ่ะอร่อยมาก
เฉาก๊วยเป็นไง
ช็อกโกแลตหนึบหนึบ
เหนียวหนึบไหม
หนึบ
ผ่านไหม เมนูนี้ผ่านไหม
มาก
ท็อปปิ้งอย่างอื่นก็มีนะ วันหลังเอาท็อปปิ้ง ที่ตัวเองชอบกินอ่ะมีมาร์ชเมลโล่มีช็อกโกแลตอ่ะ แก้วนี้รวมเท่าไหร่ สิบ
เยอะสิบสิบสิบบาท
ยี่สิบ
สิบยี่สิบ
นม
สาม
สามสิบเท่าไหร่สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
สามสิบสองบาท
แก้วนี้นะสามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ นมชมพูเท่าไหร่
สองบาท
สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
หนึ่งบาทสตางค์
เฉาก๊วยถุงละ
ผมว่าสิบบาท
น้ำแข็ง
สิบ
แก้วบ่อน้ำแข็ง
สิบบาท
คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มเวอร์ไหม อิ่มยังครับ ไปกลับบ้านเรา
เราพูดถึงผมเนี่ย
อะไรนะ
เราพูดถึงผมเนี่ย
รองเท้าเหี่ยวอะติ เหี่ยไปซ้าย รองเท้ามันเหี่ยไปซ้าย เห็นหรือยัง
เดี๋ยว
มันเหี่ยไปใส่
อันนี้มันหกมันหลุด
รองเท้ามันเหี่ยไปใส่
มัน
<laughs> ไป รองเท้าเหี่ยอะค่ะรองเท้าหายกันเลย